สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 5 พฤษภาคม 2564 ค่ะ เป็นวันเปิดทำการแรกนะคะของสัปดาห์นี้หลังจากที่หยุดยาวต่อเนื่องมา 4 วันนะคะ ก็จากวันที่ 1 พฤษภาตรงกับวันแรงงาน แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงวันจันทร์เป็นวันหยุดชดเชย แล้วก็วันอังคารที่ 4นะคะเป็นวันฉัตรมงคล วันนี้วันที่ 5 วันพุธ เปิดตลาดวันแรกนะเช้านี้ยังไม่รู้ทิศทางตลาดว่าเป็นอย่างไรค่ะ แต่ในช่วงนี้บรรยากาศแบบนี้นะคะคุณป้าเม่าจะเล่าถึงความเจ็บปวดของ VI นะคะผ่านบทความโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิระวรากรค่ะ ดร.นิเวศน์ เหมวชิระวรากรนะเป็นนักลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ Value Investor ชั้นแนวหน้าของประเทศไทยค่ะ ท่านเป็นผู้เขียนหนังสือคิดใหญ่ไม่คิดเล็กเซียนหุ้นมือทองตีแตก เคล็ดลับเซียนหุ้นพันธุ์แท้ กลยุทธ์การเล่นหุ้นในภาวะวิกฤต รวมทั้งบทความต่างๆ โดยเฉพาะบทความในวันนี้นะคะ ความเจ็บปวดของ VI ซึ่งท่านโพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายน 2018 นะคะ ก็คือเมื่อ 3 ปีที่แล้วในปี 61 นะคะ ก็ถึงแม้จะ 3 ปีมาแล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อหาในบทความอันนี้นะคะ ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะ โดยเฉพาะช่วงนี้ด้วยนะคะ ในบทความค่ะ ดร.นิเวศน์บอกไว้ว่าในช่วงที่ตลาดหุ้นตกลงมาต่อเนื่องนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางในหมู่นักลงทุนก็คือความรู้สึกเจ็บปวดในใจ นักลงทุนจำนวนมากต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อลดอาการเจ็บปวดนั้น ส่วนมากก็จะขายหุ้นทิ้งตัดขาดทุน เพราะทนเห็นหุ้นที่ถืออยู่ตกลงไปเรื่อยๆไม่ไหว บางคนก็ซื้อถัว คือซื้อหุ้นในราคาที่ลดลงเพื่อถัวเฉลี่ยกับต้นทุนเดิม ทำให้ต้นทุนเฉลี่ยลดลง โดยหวังว่าเมื่อหุ้นปรับตัวขึ้นมา อัตราการขาดทุนจากหุ้นตัวนั้นจะได้ลดลงเร็วขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องของความเจ็บปวด เนื่องจากราคาหุ้นที่เปลี่ยนแปลงไปรุนแรง ที่มักจะก่อให้เกิดการเจ็บปวดกันทั่วหน้า แต่การเจ็บปวดในตลาดหุ้นของนักลงทุนโดยเฉพาะที่เป็น VI และ ลงทุนระยะยาวนั้นมีมากมาย บ่อยครั้งที่เราต้องทนที่จะไม่ทำอะไรเพื่อที่จะลดอาการเจ็บปวดนั้น เพราะการทำอาจจะทำให้เราต้องขายและ หรือซื้อหุ้นซึ่งถ้าเราทำบ่อยๆเราก็จะไม่ใช่นักลงทุนระยะยาว ที่เน้นถือหุ้นโดยอิงจากพื้นฐานระยะยาวของกิจการเป็นหลัก กลายเป็นนักเก็งกำไรหรือนักลงทุนระยะสั้น ซึ่งอิงอยู่กับจิตวิทยาและปัจจัยอื่นๆที่คาดการณ์ได้ยาก ซึ่งในที่สุดก็จะทำให้เราแพ้ และไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุนระยะยาว ความเจ็บปวดของ VI นั้นถ้าพูดถึงการขาดทุนจากการลงทุนแล้ว ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เจ็บมาก ถ้าการขาดทุนนั้นไม่ได้รุนแรงจนกลายเป็นหายนะ เช่นเป็นการขาดทุนไม่เกิน 20% ในระหว่างปี เหตุผลก็เพราะว่าการลงทุนถือหุ้นระยะยาวเป็นที่เข้าใจได้ว่านานๆครั้งหุ้นมันก็ต้องปรับตัวลงบ้าง แต่ถ้าปรับตัวลดลงติดต่อกันหลายปี หรือผลตอบแทนในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นย่ำแย่แบบนี้ VI ก็ต้องรู้สึกเจ็บปวดแน่นอน แต่สิ่งที่ทำให้เจ็บปวดที่สุดนั้นน่าจะเป็นเรื่องของการขาดทุนของพอร์ตโดยรวมแล้ว มันยังเป็นการขาดทุนที่เลวร้ายกว่าการลดลงของดัชนีตลาดอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วย และนี่ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะกำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้ สำหรับ VI จำนวนมากเหตุผลก็คือ ปีนี้ดูเหมือนว่าหุ้นตัวเล็กและกลางจะทำผลตอบแทนได้ย่ำแย่เมื่อเทียบกับหุ้นขนาดใหญ่ ผมคิดว่า VI หลายคนอาจจะขาดทุนเกินกว่า 20% จากการที่หุ้น VI หลายๆตัวที่เป็นหุ้นยอดนิยมตกลงมากกว่า 50% ในช่วงปีนี้ เดี๋ยวขออัปเดตนิดนึงนะช่วงปีนี้คือปี 2018 ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์เป็น เดือนที่ตลาดหุ้นทำดัชนีสูงสุดนะ all time high ที่ 1,852 และในเดือนพฤศจิกายนนี้ตลาดหุ้นก็ ตกลงมาอย่างรุนแรง ขออภัยคุณป้าเม่าไม่ได้ดูมาให้ก่อนก็น่าจะตกลงไป 300-400 จุดเลยทีเดียวนะคะ การเปรียบเทียบนั้นน่าจะเป็นแหล่งของความเจ็บปวดมากที่สุดของนักลงทุนรวมถึง VI ขณะเดียวกันมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะมันเป็นมาตรฐานหรือเป็นเครื่องวัดว่าวิธีการลงทุนที่เราทำอยู่นั้นมันถูกต้องแค่ไหน ถ้าเราลงทุนไปเรื่อยๆ วันต่อวันหรือแม้แต่ปีต่อปี โดยไม่ได้เปรียบเทียบกับอะไรเลย รวมถึงดัชนีตลาด บางทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเราไม่ควรลงทุนเองเลยก็ได้ เหตุผลง่ายๆก็คือเราสามารถสร้างผลตอบแทนพอๆกับดัชนีตลาดได้เสมอโดยการลงทุนในกองทุนอิงดัชนีเช่น Set50 ที่คิดค่าบริการต่ำสุดเป็นต้น การเปรียบเทียบกับผลงานการลงทุนของเพื่อนหรือคนที่เรารู้จัก ก็เป็นแหล่งที่สร้างความเจ็บปวดให้กับ VI ไม่น้อย และผมคิดว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร รังแต่จะเป็นโทษ เพราะเราจะปรับวิธีการลงทุน ซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องและไม่ได้ ปรับปรุงวิธีการลงทุนของเราให้ดีขึ้นด้วย เหตุผลก็เพราะว่าข้อแรก เราอาจจะไม่ได้ข้อมูลผลตอบแทนของคนอื่นที่ถูกต้องก็ได้ เราอาจจะเห็นว่าหุ้นบางตัวของเพื่อนนั้นเติบโตดีกว่าหุ้นของเรา แต่เราไม่รู้ว่าต้นทุนของเขาเป็นอย่างไร เช่นเดียวกัน เราอาจจะไม่รู้ว่าหุ้นบางตัวของเขาก็อาจจะขาดทุนหนัก หรือเขายังมีทรัพย์สินอย่างอื่นอีกมากน้อยแค่ไหน และมันสร้างผลตอบแทนอย่างไร คำพูดของคนว่าเขาได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ในแต่ละปี และแต่ละช่วงเวลานั้น บางทีก็อาจจะเชื่อถือไม่ได้หรือไม่ถูกต้อง การที่คนบางคนมีพอร์ต หรือมีหุ้นที่มีมูลค่ามากขึ้นมากนั้น บางทีก็อาจจะมาจากการนำเงินจากแหล่งอื่นที่มีมากกว่าของเรามาก หรือมีการกู้ผ่านการใช้มาจิ้นมาลงทุนก็ได้ ดังนั้นการเปรียบเทียบผลการลงทุนกับคนอื่น โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลาอันสั้น เช่นไม่ถึง 10 ปีนั้น ผมคิดว่ามีแต่จะทำให้เจ็บปวด เพราะแม้ว่าผลงานของเราจะดูดีมาก แต่เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า เราจะหาความสุขได้ยากมาก และก็มักจะพบแต่ความเจ็บปวด แม้ว่าเราจะทำได้ดีอยู่แล้ว หุ้นลง หุ้นของเราก็ลงด้วย แต่เวลาหุ้นขึ้น หุ้นเรากลับไม่ขึ้น นี่เป็นความเจ็บปวดที่ทำให้นักลงทุนจำนวนมาก ต้องขายหุ้นทิ้งในที่สุดเพื่อลดความเจ็บปวด แต่หลายคนก็กลับเจ็บปวดอีกครั้ง เพราะหลังจากนั้นหุ้นตัวนั้นก็ปรับตัวขึ้นมา การเป็น VI นั้นเราต้องอดทน แต่ต่อความผันผวนของหุ้นได้ดีกว่าคนอื่น เพราะอย่างที่บัฟเฟตต์เคยพูดไว้ว่า ตลาดหุ้นเป็นเครื่องมือในการเคลื่อนย้ายเงินจากคนที่อดทนไม่ได้ไปสู่คนที่อดทนรอได้ ดังนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเราต้องคิดเสมอว่าการผันผวนของหุ้นนั้นไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องสอดคล้องกับดัชนีตลาดเสมอไป โดยเฉพาะหุ้น VI ที่มักจะถูกกำหนดโดยพื้นฐานและผลประกอบการมากกว่าจากอิทธิพลของตลาดหุ้น การประกาศผลประกอบการรายไตรมาสที่น่าผิดหวัง ดูเหมือนว่าจะเป็นความเจ็บปวดพอสมควรสำหรับ VI ที่ลงทุนโดยที่คาดหวังว่าผลประกอบการของบริษัทจะดีขึ้นเรื่อยๆในระยะยาว หลายคนอาจจะขายหุ้นทิ้งเพื่อลดความเจ็บปวด โดยเฉพาะถ้ามันเป็นความผิดหวังซ้ำมากกว่า1ไตรมาส อย่างไรก็ตามการทำแบบนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เหตุผลเพราะว่าบริษัทเองอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ดี ซึ่งอาจจะใช้เวลาเป็นปีหรือมากกว่านั้น ก่อนที่กำไรจะดีขึ้นตามปกติ เนื่องจากบริษัทอาจจะอยู่ระหว่างการลงทุนขยายงานที่ต้องใช้เวลาก่อนที่จะทำกำไรได้ หรือภาวะเศรษฐกิจหรืออุตสาหกรรมในช่วงนั้นอาจจะไม่เอื้ออำนวย ในกรณีดังกล่าว หากเห็นว่ากิจการก็ยังแข็งแกร่ง หรืออาจจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เราก็อาจจะต้องอดทนรอ อย่าขายหุ้น แม้หุ้นจะตก ความเจ็บปวดของ VI นั้น บางครั้งก็เพราะพบว่าผู้บริหารของบริษัทของเราทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เช่นทำผิดกฎเกณฑ์หรือผิดจรรยาบรรณของการเป็นบริษัทจดทะเบียน ตัวอย่างเช่น การใช้ข้อมูลภายในในการขายหุ้น ในการซื้อขายหุ้น หรือตกแต่งบัญชี หรือบางทีก็ทำในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์หรือเสียหายต่อบริษัท เช่น การซื้อทรัพย์สินหรือธุรกิจที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือผลกำไรที่คุ้มค่า หรือมีการจัดสรรกำไรอย่างไม่เหมาะสม หรือผลกำไรที่คุ้มค่า หรือมีการจัดสรรกำไรอย่างไม่เหมาะสม เช่น การจ่ายปันผลในระดับต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ทั้งๆที่บริษัทไม่ได้มีการเติบโตทางธุรกิจนัก และมีเงินสดมาก การที่บริษัทกระทำดังกล่าวนั้น อาจจะมาจากเรื่องของการฉ้อฉล หรือทำเพราะผู้บริหารไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นหลัก จึงอาจจะตัดสินใจโดยไม่ได้คำนึงถึงผู้ถือหุ้นเท่าที่ควร ส่งผลให้ราคาหุ้น หรือมูลค่าหุ้นของบริษัทต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ความเจ็บปวดแบบนี้ บางทีเราก็ต้องอดทนเช่นเดียวกัน หากเห็นว่าพื้นฐานของกิจการยังดี ปัญหาที่เกิดขึ้นยังพอรับได้ และหุ้นมีราคาต่ำกว่าพื้นฐานพอสมควร การขายหุ้นทิ้งเพื่อลดความเจ็บปวดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีนัก สุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของความเสียดายและเสียใจที่มักเกิดขึ้นบ่อยๆ โดยที่ความเสียดายนั้นมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นดี ราคาหุ้นขึ้นกันต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว บางครั้ง เราเล็งที่จะซื้อหุ้นบางตัว แต่เราต่อรองราคามากเกินไป โดยการตั้งเสนอซื้อแทนที่จะเคาะซื้อ แต่แล้วราคาก็วิ่งขึ้นไปแรง ทำให้เราพลาดและไม่ต้องการไล่ซื้อตาม สุดท้ายราคาหุ้นตัวนั้น ก็ขึ้นไปมาก เรารู้สึกว่าเราพลาดกำไรไปมากมาย เนื่องจากเราเหนียวเกินไป เรารู้สึกเจ็บปวด ตรงกันข้ามในช่วงที่หุ้นตกและเรากำลังคิดว่าจะขายหุ้น แต่แล้วเราไม่ได้ขายและหุ้นตกหนักลงไปอีก จนเราขาดทุนจากที่เคยกำไร เรารู้สึกเสียใจและเจ็บปวด อย่างไรก็ตามเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ เรารู้ต่อเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นเราต้องทำใจ มีเรื่องเจ็บปวดในตลาดหุ้นตลอดเวลา ถ้าเราไม่ฝึกฝนการทำใจให้ถูกต้องเข้มแข็ง โอกาสที่ความเจ็บปวดจะมาทำร้ายเรา ทั้งในเรื่องของจิตใจและผลการลงทุนก็จะสูง การเป็น VI และลงทุนระยะยาวนั้น การมีจิตใจที่มั่นคง มีความอดทนและอดกลั้นสูง มีความสำคัญเท่าๆกับความรู้ในเรื่องของการลงทุน ขอขอบคุณบทความดีๆ จากดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ความเจ็บปวดของ VI ค่ะ ขอให้ทุกท่าน stay home stay safe อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อครอบครัวเพื่อชาติกันทุกท่าน แล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะ แล้วก็ขอให้พอร์ตหุ้นของทุกท่านเติบโตนะคะมีกำไรพอร์ตเขียวสดใสกันทุกๆท่านนะคะ ถ้าท่านชอบวิธีการเล่าเรื่องของคุณป้าเม่าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไลค์แชร์ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นนะคะ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นี่มีคุณค่าให้กำลังใจกับคุณป้าเม่าเป็นอย่างยิ่งนะ ถึงแม้ตอนนี้คุณป้าเม่าอาจจะ ตอบคอมเมนต์ของทุกท่านช้าไป แล้วก็อาจจะยังไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัย เพราะว่าจะได้มีเวลาที่จะ มาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านฟังกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านนะโชคดีในการลงทุนนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ